จะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ถ้าหากทุกๆหนึ่งนาที ผมจะต้องสุ่ม challenge หนึ่งรอบ ซึ่งแน่นอนเราก็ไปดูกันได้เลย ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องมาขอสุ่มอันแรกเลย เริ่ม ดูซิว่าผมจะได้อะไรทุกคนครับ ดูสิ ขอได้ของดีๆ เอ่ม เอ่อ ได้รับที่ขุดเพชร แต่ต้องทิ้งเหล็กทั้งหมด ก็ชิวๆนะผมไม่มีเหล็กอยู่แล้ว แต่ได้รับที่ขุดเพชร อันนี้คุ้มครับ อันนี้คุ้มดีดี และเป้าหมายของผมนะครับ ก็คือการตามหาเพชร ซึ่งตอนนี้ก็ตามหาวิถีลงเขาให้ได้ก่อน ถ้าโดดลงไปตรงนี้ถ้าใจห้าวเกินก็คงไม่รอดหรอก อ่าแล้วค่อยๆลงไปลงไปช้าๆ ก็เราก็จะไปสุ่มอีกทีตอนครบหนึ่งนาทีนะครับ เอาล่ะ พร้อมโดดลงไหมโอ๊ยฮึบ แอะ เฮ้ย ต้องลงมาเอาใหม่อีกทุกคนครับ เออ โอเค เรียบร้อย ไปเดี๋ยว เป้าหมายของเราก็คือการตามหาเพชรใช่ไหม เอาล่ะ เราก็ต้องไปให้ได้เลย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาหมู่บ้านให้ได้ก่อน ตอนนี้มันจะครบนาทีแล้วนะเนี่ย เอาเป็น นี่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เจอกับ challenge เลย ทุกๆสองนาทีดีไหมทุกคน ให้ผมได้ตั้งตัวหน่อย เออ ก็ได้นะทุกคน ทุกๆสองนาที ไม่แน่ ตอนนี้เรา เราก็เริ่มมา ใครๆก็ต้องการไม้จริงไหม อืม ทำได้เปล่า ไม่ได้ ก่อนอื่นผมจะตัดไม้มาประมาณสองบล็อกก่อน เรียบร้อย เราต้องรีบเพราะว่าทุกวินาทีมีค่า ประมาณนี้ เอ้ย เฮ้ย หนังกระติกขุดไปก็ได้ เฮ้ย หนังกระติก ไม้ ไม้สติ๊ก โอเค ได้ขวาแล้วทุกคน จะครบสองนาทีแล้วด้วย เอาล่ะ เอาล่ะ อืม อืม เอาล่ะ ตอนนี้ก็ครบสองนาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปชมกันต่อได้เลย ว่าจังวะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับวงล้อผู้โชคดีอีกครั้งนะครับ และก็สุ่มเลย ถ้าผม ถ้าผมเล่น challenge จนหมดก่อนที่จะเจอเพชรก็ถือว่าผมชนะนะทุกคน เอ่อ อะไรเนี่ย ได้รับอาหารสิบชิ้น แต่ทิ้งอาการ <laughs> ทิ้งอาการ ทิ้งอาการผมป่วยเหรอ น่าจะทิ้งอาหารเหรอทุกคน ได้รับอาหารสิบชิ้น แต่ทิ้งอาหารที่เหลือให้หมด ก็ดีนะผมไม่ได้ล่าเนื้อ เพราะฉะนั้นก็คุ้มค่า เอาละครับ ก็จะมีการตัดคลิปค่อนข้างจะน้อยนะทุกคน นี่ผมจะคว้าขวานนี่มาทำไมวะเนี่ย ในเมื่อผมสามารถทำอย่างนี้ได้ ลงไปเลยที่ขุดของฉัน โอเค นั่นนั่นนั่น มืดจังวะทุกคนครับ ขออนุญาตเปิดแสง อ่ะเรียบร้อย สำหรับผมสว่างขึ้นแล้ว เอาล่ะ เราเอาหินมาเยอะหน่อย โอ้โอ้แกไม่ใช่หิน เรียบร้อยครับ ครบหลังจากนั้นก็ ขึ้นไป สอง สาม สี่ กาย อย่าทำอย่างนี้เลย โอเค ขึ้นมาแล้วปิด เป็นรูตรงนี้ เราเอาแล้วปิด ไม่สวยงาม ไป แป๊บแป๊บก็ใกล้ครบสองนาที เปลี่ยนเป็นห้านาทีทุกคนก็เอาไหม เพราะว่ามันจะไวไปหรือเปล่าทุกคน ไม่รู้แต่เอาสองนาทีก็ได้ เดี๋ยวคลิป คลิปมันจะนานเกินไป โอ้ย อ่ะ เราก็ต้องตามหาหมู่บ้านให้ได้นะทุกคน เอ่อ ทุกคนครับ ผมลืมเรื่องอาหารของผมไปเลยนะ นี่ไง โอเค เรียบร้อยแล้ว โจ้ไปนี่ใกล้มืดยังวะเนี่ย ไป ไม่ต้องไปกลัวไอ้ปลาหมึกพวกนี้หรอก มันคงไม่กัดเราหรอกใช่ไหม ใช่ คนอะไรจะโดนปลาหมึกกัดใน Minecraft เลย กินก่อน กินในน้ำเลยเนี่ย โหดเกิน อุ้ย เจอคนโหดกว่าวะ เดี๋ยวนะผม ผมต้องสุ่มในน้ำจริงดิ คงไม่อยากจะสุ่มในน้ำหรอก รีบไป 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 โอเค อ่า ยับ ผมต้องสุ่มตรงนี้เลย ก็เกือบจะดีแล้วนะ เจ้าวง เจ้าวงล้อเอ๋ย เอาล่ะ ครั้งต่อไปขอของดีๆหน่อย ไม่เอาขุดดิ่งนะ ขุดดิ่งทีนี่ <laughs> เกือบ ฮะ ล่าสัตว์สิบตัวในหนึ่งนาที ไม่ทันแพ้ โอ้โห หนึ่งนาทีนี่ใกล้ค่ำแล้วครับพี่ ใครตั้งครับ อ้อ ผมเองนี่หว่า เดี๋ยวครับ ก็ต้องไปทำละ โอเคครับ ก็ เราต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะคลิปนี้จะถึงเจ็ดนาที ไม่งั้นถ้าผมล่าสัตว์ไม่ถึงสิบตัว ถ้าทุกคนว่าเห็น เห็นเนื้อไม่ถึงสิบชิ้น ตอนขึ้นเจ็ดนาทีปุ๊บแสดงว่าผมแพ้ รีบๆ รีบๆ จังหวะนี้คุณรีบ เอามาก่อน ที่ขุดช่างมันไป สเกลิตันก็ช่าง ช่างมัน ตอนนี้เราหาสัตว์ได้ได้ก่อน สเกลิตัน นับว่าเป็นสัตว์ไหม <laughs> โอ้ เสียเวลามาครึ่งหนึ่งเลย อุ้ย ทุกคนครับ เหมือนว่าผมจะเจอของดีเข้าให้แล้ว อืม อืม ล่าสัตว์สิบตัวใช่ไหม อืม สองตัวแล้ว สามตัว สามตัวแล้ว สี่ ห้า แปด เก้า ขอโทษนะเจ้าหนูแต่ว่าสิบ เอ้ย ก็ ใครคิดวะ ก็มันยากเกิน มันยากเกินไปนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิ เอาจริงผมล่าปลาได้นะ ไอตัวนี้ผมก็ล่าได้เหมือนกัน อุ้ย ดันลงน้ำเหรอ ดันลงน้ำเหรอ ลงน้ำเหรอ เอ้ย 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 เออ เอาล่ะ โอ๊ย เออ หายใจไม่ออก กินข้าว จับ ไอ้พวกนี้นี่มันจุนจ้าน เอาล่ะทุกคนครับ จริงด้วยก่อนหน้านี้ผมโดนระเบิดด้วยนะ สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ หนึ่ง เอิ่ม ขออนุญาตแป๊บนึง อุ้ย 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 อย่า อย่า ใจเย็น โอ้ย มันมีอันนึงครับทุกคนที่เป็น hardcore ซึ่งตอนนี้ผมยังตายเกิดได้อยู่ ผมยังมี ผมยังไม่มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ ถ้าผมไม่ทำผิดกฎที่ตั้งไว้นะ แล้วก็ถ้าผมกด กดได้ hardcore แล้วก็เรียบร้อยเลยทีนี้ยากลำบาก เอาล่ะ เริ่ม สุ่มเลยตอนนี้จะได้อะไร อืม ขุดใต้เท้า ยี่สิบบล็อก ก็ไม่ได้ยากนะ เอาล่ะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้ว ก็เริ่มขุดเลยตอนนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันยากตรงไหนครับ ง่ายจะตาย อ่ะผมขุดต่อเลย เผื่อได้เจอเพชร ขุดให้ไปถึงชั้นหินลึกเลยครับทุกคน เผื่อเจอเพชร ไปกันต่อ เออ ขุด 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 เมื่อไหร่จะถึงชั้นหินลึกเนี่ย ไปเรื่อยๆ ก็เผื่อซอมบี้มันตกลงมา ทางนี้ต่อ อ่ะฮะ เออ ผมก็ยังไม่มีทอร์ชเลยนี่หว่า คนดู ผมต้องให้อาทิตย์สาดส่องช่วยอ่ะ โอเค โอ้ ผิดอัน ผิดอัน ยับ ยังไม่ถึง โอเค สว่างขึ้นเยอะ อาทิตย์สาดส่อง ถ้าซอมบี้มันตกลงมา มันก็คงจะตายแหละ โอเค เจอชั้นหินแล้ว เอาล่ะ ขุดเลย แล้วก็ยับถึงเวลาอีกแล้ว ถ้าเห็นผมดีเลย์ไปบ้างก็ขออภัยนะครับ บางครั้งนาฬิกาผมมันดีเลย์ไปหน่อย ก็สุ่มเลย ขอให้ไม่เจออะไรยากๆใต้พิภพแล้วกัน เช่นต่อยกับซอมบี้ขอให้ไม่เจอ <laughs> ต่อยมือเปล่ากับซอมบี้สามตัว ซอกบี้สามตัว ผู้ชนะ ผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างผมกับซอมบี้ อุ้ย ใต้พิภพ ไป เอาล่ะครับทุกคนครับ ถ้าผมอยากไปต่อ ผมก็ต้องต่อยกับไอ้ซอมบี้พวกนี้ ก่อนอื่น ผมขอชาร์จทางไว้ก่อนเลย ชาร์จทางให้ไกลๆ ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไกลกว่านี้อีก ได้ฐานด้วย เออ แป๊บนึงนะ ไม่มีไม้ โอ้โห เป็นไปได้ รู้งี้น่าเก็บ เก็บไอ้ งั้นก็ต้องขุดต่อว่ะทุกคน เอาล่ะ ที่นี่แหละงานยาก ก็คือการปลดปล่อยไอ้ซอมบี้ชั่วพวกนี้ออกมา ไล่กินสมองผม ไป อืม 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ย ไป นั่นแหละสาเหตุที่ผมต้องทำเอาไว้นะ ตายแล้วหนึ่ง โอ้ย อื้อหือ ติดไฟ พี่ พี่ติดไฟ ไอ้บี้ ผมไม่ได้ด่าพี่บี้เดอะสกานะ แต่ โอ้ย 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 ขุดต่อ ขุดต่อ โอ้ เกือบตาย มองหน้าพี่เขาไว้ก่อน พี่อยากกินสมองผมใช่ไหม เกือบตายผมต้องขุดเผื่อพี่คนนี้ เผื่อไว้เยอะ เพราะพี่คนนี้ไม่ติดไฟ คิดว่าเพียงพอกับการต่อยกับพี่แกปะ เอาล่ะ น่าจะเพียงพอละ กินข้าวให้พร้อม แล้วไปต่อยกับคนสุดท้าย พี่แกมีอาวุธเป็นดินนะครับ เริ่ม อืม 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 อ้าว พี่แกกากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยว่ะ โอเค ก็พวกพี่แกสามคนก็กินเวลาผมไปสองนาทีเลย สุ่มต่อ ครั้งก่อนผมเจอโคตรทรหดเลย คราวนี้ขอดีๆนะครับ อืม <coughs> ถึงเวลาจริงจังแล้วทุกคน เปลี่ยนเป็นโหมด hardcore คราวนี้แหละตายทีไม่ได้ละ โอ้ โอเคครับทุกคน คราวนี้แหละ ตายไม่ได้ละ โอ้ เอ๊ะ ผมก็มีไม้นะ ทำไมไม่ทำสักทีวะ แล้วก็ไว้ตรงนี้ เตาเผามา ขุด วางเตาเผาทำไปทำไมก่อนไม่รู้ แล้วก็ ทอช ผมจะครับ ทอช ถ่านผมล่ะ เออ ผมว่ามีถ่าน ทอช พี่ ทอช ผมต้องการ ทอช แป๊บ อันนี้ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ต้อง ทำงี้ แล้วก็ฐาน เออ ได้แล้ว อืม เอามาเยอะๆ เดี๋ยวแค่เนี้ย ยี่สิบสี่อัน อ๋อ ผมยังขุดได้เพิ่ม แต่พวกนี้นี่ฐานทางนั้น แล้วก็เจอ redstone ด้วย สามารถเอา redstone ไปแทนเพชรได้ไหมครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ลำบากของจริงเลยนะ ก็เดี๋ยวครบสองนาทีมาเจอกันครับ เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ก็ครบสองนาทีนะ ซึ่งก็โอเค ได้นิดเดียวอยู่เลย ก็ผม ผมขุดจากตัวเนี้ย แล้วผมก็ขุดมา ขุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิดนึง แล้วก็ขุดมาถึงตรงเนี้ย แค่ได้ครบแล้ว โคตรจะไว แต่มี hardcore ผมขอไม่เจอนี้ Wither ในนี้นะ ขอไม่เจอในนี้ ไม่งั้นจบคลิปแน่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wither ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wither อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wither อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wither เออ ปลอดภัยแล้ว เดินถอยหลังห้าสิบบล็อก ง่ายๆนะ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ก็จากตรงนี้ใช่ไหม อุ้ย จ็อกกี้ อุ้ย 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 ตกใจ จ็อก จ็อกกี้ นี่ hardcore จ็อกกี้ ใจเย็น โอ้ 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 จ็อกกี้มาจากไหน อ่ะ ถอยหลังนะ ถอยหลังไปด้วย ถืออาวุธไปด้วย หนึ่งบล็อก สองบล็อก สามบล็อก สี่บล็อก ห้าบล็อก หกบล็อก เจ็ดบล็อก แปดบล็อก เก้าบล็อก สิบบล็อก สิบเอ็ดบล็อก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อุ้ย อืม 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 เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด อ้าว ตันแล้ว ก็ง่ายๆ ผมปักทอดไว้เพื่อให้มันนับสะดวกขึ้นนะ ตันแล้วยังไม่ถึงห้าสิบบล็อกเลย เฮ้ย นึกว่าเพชร ปะโถเอ้ย เออ แต่ว่าจ็อกกี้เมื่อกี้น่ากลัวนะ มันมาแบบผมไม่ทันตั้งตัวเลย ไปต่อครับ อ่ะ กัน กันจ็อกกี้ แค่นี้กันจ็อกกี้ไม่ได้ผมเชื่อ กันไว้อย่างนี้น่าทำได้แหละ อืม อ่าจ็อกกี้ จ็อกกี้ขอบคุณมาก เอาเนื้อไก่ไปเลย ได้ โอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่าน จริงๆแล้วผมนึกว่าผมจะเจอ Wither แล้วตายตรงนั้น สามเม็ดงามงาม อุ้ย อุ้ย ก็ผมผ่านแล้วครับทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ไม่อยากเชื่อก็นึกว่าจะไม่ผ่าน อ่ะล่ะจบงามๆ มีตัวอะไรจะมาระเบิดไหม ขอจบงามๆเลยครับ เฮ้ย